มันถึงเวลาที่ผมต้องพูดถึง HONOR Magic V3 เลยครับ มือถือจอพับได้ที่บางและเบาที่สุดในโลกณปัจจุบันนี้ เรียกได้ว่าใช้งานมายาวๆ แถมยังเป็นเครื่องหลักของผมณปัจจุบันนี้แล้วด้วยนะสำหรับ HONOR Magic V3 จะน่าสนใจแค่ไหน 1 เดือนเต็มๆ เป็นไงบ้างไปดูกันครับ อย่างแรกก็ต้องพูดถึงเลยครับว่านี่คือมือถือจอพับได้ที่บางและเบาจริงๆนะครับหลังจากที่ใช้งานก็รู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยนี่คือมือถือที่ผมจะซื้อเป็นเครื่องหลักแน่ๆนะครับถ้ามันเป็นมือถือจอพับได้เพราะว่าเราเนี่ยสนใจมือถือจอพับได้มาตั้งแต่รุ่นที่มันเป็นรุ่นก่อนๆแบรนด์ก่อนๆมาแล้วนะครับแบรนด์อื่นๆเนี่ยผมก็ชอบมากๆอยู่แล้วนะแต่พอเปลี่ยนมาเป็น HONOR Magic V3 ณปัจจุบันนี้เราเห็นได้ชัดว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงนวัตกรรมที่มันต้องเป็นอย่างนี้แหละมือถือจอพับได้นะครับหรืออย่างน้อยๆหน้าจอด้านนอกเนี่ย feel เดียวกันกับมือถือทั่วไปเลยอันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับซึ่งรุ่นนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยครับแถมที่สำคัญนะบางและเบากว่ารุ่นที่ผมถืออีกนะอย่างตัว iPhone 16 Pro นะครับโอ้โหอันนี้ Pro Max ด้วยนะครับคือคุณเห็นความต่างชัดเจนอยู่แล้วแหละนะครับหลายช่องก็เทียบกันไปแล้วนะว่าถ้าพับเนี่ยก็ยังบางกว่าตัวนี้อีกด้วยซ้ำนะครับหรือแม้กระทั่งกางออกมาชัดเจนเลยครับบางกว่าแบบเท่าตัวหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับเราจะทนใช้มือถือแบบนี้ไปทำไมอ่ะในเมื่อตัวเนี้ยกางออกมามันได้ขนาดหน้าจอที่ใหญ่กว่ามากๆจริงๆนะครับดังนั้นผมก็เลยรู้สึกว่าโอเคมันถึงเวลาที่ผมต้องเปลี่ยนแล้วจริงๆนะครับผมก็เปลี่ยนค่ายจาก iPhone เลยอ่ะปกติผมใช้ iPhone เป็นหลัก
iPhone 15 Pro iPhone 16 Pro นะครับ16 Pro Max นะครับ16ธรรมดาคือลองใช้มาหมดแล้วนะครับรู้สึกได้เลยว่า
มัน iPhone มันมีความเสถียรของเขาครับเสถียรตามที่ดอยแซนได้มีการพูดถึงไว้บ่อยๆนะ
เสถียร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 
ก็ต้องยอมรับนะว่าเสถียรจริงๆนะครับแต่ถ้าพูดถึงในแง่ของ multitasking นะครับในการใช้งานหลายๆแอปพร้อมๆกันในการใช้งานที่เน้นไปที่การทำงานโดยเป็นหลักเนี่ยมือถือจอพับได้เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดแล้วนะครับกับการเป็นมือถือกับการเป็นแท็บเล็ตกับการเป็น entertainment นะครับทุกอย่างมันครบจบในตัวเดียวจริงๆดังนั้นผมก็ไม่มีข้อโต้แย้งกับตัวเองที่ทำไมถึงไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าก็ควรจะต้องเปลี่ยนแล้วนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็นตัว HONOR Magic V3 ณปัจจุบันนี้นะครับเรียกได้ว่าก็1เดือนเต็มๆเลยตั้งแต่วันแรกจำหน่ายจนถึงตอนนี้นะครับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เล่าถึงสเปคเยอะมากสักเท่าไหร่นะครับเล่าจากประสบการณ์หลังจากใช้งานจริงๆดีกว่านะครับว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่ผมอยากจะเล่าให้ทุกคนฟังก่อนที่จะตัดสินใจซื้อนะครับหรือใครได้ซื้อแล้วนะครับก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะครับพูดในแง่ของตัวเลขความบางของตัวนี้นะครับถ้าพับแล้วจะอยู่ที่ 9.2 มิลลิเมตรนะครับแต่ถ้ากางออกมาครับคุณจะเห็นความบางที่ผมไม่คิดเลยว่ามือถือมันจะทำได้บางและขนาดนี้มาก่อนนะครับโอ้โหนี่ถ้าก้าวไปอีกสัก10 ปีนี่มันจะแบบเหลือแค่เท่าไหร่อ่ะจะแผ่นเดียวแล้วนะโอ้โหนี่แค่นี้ยังบางได้ขนาดนี้นะยอมรับ HONOR จริงๆว่านวัตกรรมเขาสุดยอดมากๆนะตั้งแต่ไปเยือนที่จีนแล้วครับผมเล่าให้ฟังตั้งแต่ตอนนั้นแล้วว่าแบบเฮ้ยงาน R&D เขาเจ๋งมากนะคือแบบเขามีทีม R&D โดยเฉพาะเลยนะพัฒนาเกี่ยวกับเทคโนโลยีแบบนี้โดยเฉพาะและ CEO ของเขาก็ชัดเจนว่าจะทำมือถือมาเพื่อตอบโจทย์การใช้งานจริงๆดังนั้นก็แน่นอนครับมือถือจอพับได้ก็ควรจะต้องบางและเบาแบบนี้จริงๆนะครับกางออกมาแล้วมัน 4.35 มิลนะทุกคนมันบางมากๆมันบางในขนาดที่ว่าโหมันถือมือเดียวสบายมากนี่คือมือถือจอพับได้ปกติผมต้องถือ2มืออย่างนี้เล่นใช่ไหมนี่ผมถือมือเดียวแล้วก็เล่นแบบทั่วไปได้แล้วมันย่อให้เป็นแบบขนาดสลับถือมือเดียวได้ด้วยเช่นกันนะครับเจ๋งมากๆจริงๆอีกอย่างเนี่ยมันมีวันที่ก่อนที่เขาจะเปิดตัวนะครับเขาก็มีให้ลองนะว่าเฮ้ย Honor Magic V3 มันจะแข็งแรงขนาดไหนเนี่ยในแง่ของตัวเลขเนี่ยมันคือโลหะชนิดพิเศษเลยนะครับไร้รอยต่อนะครับแล้วก็ผสานกับวัสดุไทเทเนียมด้วยคือมันมีความทนทานมากขึ้นกว่าเดิมถึง10 เท่าอ่ะดังนั้นเนี่ยชัดเจนว่าตัวเนี้ยจะแข็งแรงมากกว่าตัวมือถือบางรุ่นอีกต่างหากนะครับคือมือถือทั่วไปไม่ใช่จอพับได้ด้วยนะตัวเนี้ยเจ๋งกว่านะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีการทดสอบนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยพี่แพมก็จัดหนักจัดเต็มนะครับพี่แพมกูทราบใครยังไม่ไปดูเนี่ยไปตามดูได้นะคือเอาจริงๆเนี่ยผมยังแบบเฮ้ยบ้าบอมันต้องแตกมันต้องพังมันต้องมีอะไรสักอย่างโอเคอ่ะอย่างแรกฟิล์มกันรอยต้องไปอยู่แล้วแหละแต่ว่าไอตัวหน้าจอปกติไม่เป็นอะไรเลยคือแบบเฮ้ยมันเจ๋งมากนะแต่ถ้าคุณในกรณีที่คุณทุบแรงๆมากจนเกินไปเนี่ยในความเป็นจริงมันไม่ทำมันอยู่แล้วนะแต่ถ้าเป็นรอยขีดข่วนนาฬิกากุญแจนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยครับเป็นรอยเล็กๆน้อยๆไม่เกิดขึ้นเลยนะครับคือถ้าจะไม่เกิดขึ้นเลยนะดังนั้นเนี่ยชัดเจนเลยว่านี่คือมือถือจอพับได้บางและเบาและก็แข็งแรงอีกต่างหากมันก็เลยเป็นหนึ่งในรุ่นที่ผมรู้สึกว่าโอเคมันจบแล้วจริงๆแหละมันควรจะต้องเป็นรุ่นหลักของผมแล้วจริงๆซึ่งทุกอย่างมันขายได้ด้วยตัว Product เองจริงๆ Honor ผมยอมรับจริงๆฮะมันเจ๋งมากและในแง่ของตัวเลขสเปคอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะพูดมากๆนะครับกรณีของการพับแบบพับขึ้นพับลงพับตลอดเวลาแบบเนี้ยสายแพรของตัวเนี้ยครับ 500,000 ครั้งอย่างต่ำๆนะครับอันนี้คือแบบชัดเจนเลยว่าแบบโหคุณพับแบบ 4-5 ปีไม่เป็นอะไรเลยนะสำหรับตัวนี้ก็ถือว่าเจ๋งมากๆในกรณีของการเคลมของตรงนี้นะค่อนข้างเจ๋งอีกความแข็งแรงหนึ่งที่มีการไปทดสอบกันนะครับก็คือการกดกระแทกคือการกดแบบกดอย่างเงี้ยลงไปครับกดแบบแรงๆอ่ะอัดแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยโดนเหยียบโดนรถทับอะไรประมาณเนี้ยวัสดุตัวนี้คือวัสดุอลูมิเนียมอลลอยนะครับเป็นชนิดใหม่ด้วยนะซึ่งสามารถทนแรงกดแบบดันดันแรงๆเนี่ยได้ถึง 530 MPa นะครับเมื่อเทียบกับตัวรุ่นอื่นๆอย่าง Samsung Galaxy S24 Ultra นะครับหรือ iPhone 16 Pro Max เนี่ยส่วนใหญ่มันจะอยู่ที่ประมาณ 410 MPa นะครับหรือถ้าตัว S24 Ultra ก็ 470 MPa นี่คือมือถือจอพับได้ก็จริงแต่มันแบบสามารถทนแรงกระแทกได้สุดอะรุ่นหนึ่งเลยและในงานเปิดตัวนะครับพี่อุ้มก็มีเอาไปใส่ในเครื่องซักผ้าแล้วก็ปั่นแบบเต็มที่ในแง่ของการปั่นเนี่ยมันมีการจุ่มน้ำอยู่แล้วเรื่องการกันน้ำกันฝุ่นเนี่ยไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ IPX8 แล้วก็ในเรื่องของการกันกระแทกเนี่ยอย่างที่บอกไปปั่นในเครื่องเนี่ยคือชัดเจนอ่ะบางทีเราลืมไว้ในเครื่องซักผ้าที่คงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่อันนี้มันคือการทดสอบให้ดูว่าเฮ้ยนี่ขนาดในเครื่องซักผ้านี่มันปั่นเร็วๆอะไรแบบนี้มันยังไม่มีปัญหาอะไรเลยนะมันเจ๋งมากๆนะพูดในแง่ของการใช้งานกันบ้างนะครับอย่างหน้าจอในตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าขนาดที่เขาให้มาเนี่ยคือ 7.92 นิ้วนะซึ่งก็ถือว่าใหญ่เต็มตามากๆขอบจอเนี่ยผมว่ามันไม่ได้หนาจนเกินไปแอบออกไปแนวบางด้วยซ้ำเลยครับแล้วก็ในเรื่องของสเปคทุกอย่างของหน้าจอเนี่ยให้มาครบครันเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะฝั่งของ Honor และก็แบรนด์จีนหลายๆแบรนด์เนี่ยก็ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการถนอมสายตาที่ชัดเจนมากๆว่าจะต้องมีมาตรฐาน SGS นะแล้วก็ TUV Rheinland นะที่เข้ามาถนอมสายตา ซึ่งตัวนี้ก็มีให้เช่นกันซึ่งผมชอบมากๆนะครับเพราะว่าเราใช้สมาร์ทโฟนนานๆนะครับมันควรจะมีการกระพริบหน้าจอที่มีการช่วยนะครับให้การถนอมสายตาดีมากขึ้นกว่ามือถือทั่วๆไปนะครับตัวนี้ก็มีมาให้อยู่แล้ว และเมื่อพับออกมาแล้วเนี่ยขนาดหน้าจอที่อยู่ที่ 6.43 นิ้วเนี่ยผมว่ามันก็ใช้งานได้เหมาะมือมากๆจริงๆนะผมจะกางหน้าจอเนี่ยเรียกได้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยน้อยมากนะคือจะกางแน่ๆเนี่ยคือดูแบบดู Netflix ดูอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะกางนะครับถ้าสมมติแบบจำเป็นจริงๆเพราะว่านี่ครับเคสของเขามันมีแง่งตรงนี้ออกมา ซึ่งชอบมากชอบจริง ๆ เลยไอ้แง่งตรงนี้มันใช้งานได้จริงเลยนะครับมันแบบตั้งตรงนี้ปุ๊บโอ้โห The best ครับ คือแบบเคสที่เขาให้มาเนี่ย มันบางและเบาเข้ากับตัวเครื่องมากแล้วไม่พอนะ มันยังสามารถตั้งแบบนี้ได้ด้วย อย่างตัวเก่ามันมีเคสด้วยนะ แต่มันตั้งตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย แบบนั้นมันก็ทำได้ดีแหละ แต่ตัวนี้ทำได้ดีกว่าเยอะมากๆนะครับ และในแง่ของการแสดงผลหน้าจอเนี่ยสีสันได้ถึง 1.07 พันล้านสีนะครับ มันก็อยู่ในเกณฑ์ top ๆของมือถือเรือธงแหละ ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันแสดงผลออกมาได้ค่อนข้างโอเคในระดับหนึ่งเลยครับ มันอาจจะมีติดนิดเล็กน้อยๆที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะทำได้ดีกว่านี้นะ โดยรวมผมชอบมากนะ เพราะว่าผมชอบในเรื่องของลำโพงมากๆ เวลามันแสดงผลหน้าจอออกมาได้ดีในระดับหนึ่งแล้ว แต่ถ้าลำโพงไม่ดีเนี่ย โอ้โห การแสดงผลหน้าจอไม่ได้มีผลต่อผมเลยด้วยซ้ำนะครับ ดังนั้นเนี่ยลำโพงมันต้องดีด้วย ซึ่งรุ่นนี้ลำโพงดีครับ ยอมรับเลยลำโพงดีมากๆ ใช้งานมาร่วม 1 เดือนเนี่ยแทบจะฟังตัวนี้เป็นหลักเลยนะครับ ปกติเนี่ยผมได้ใช้มือถือ Android หลาย ๆ รุ่นนะครับ ผมจะมี iPhone แน่ๆอ่ะหนึ่งเครื่องนะครับในการเอาไว้แบบฟังเพลงอ่ะเล่น YouTube เล่น TikTok อะไรเงี้ยมันจะได้ feel ที่เสียงมันดีมากพอสมควรนะครับ Honor Magic V3 ตัวนี้เนี่ยแม่เสียงเขาดีแบบถึงขั้นที่ผมรู้สึกว่านี่ไม่จำเป็นเลย iPhone มันเสียงดีมากแล้วตอนนี้คือใช้ฟังแบบใช้ฟังทั่วไปได้ดีย่าน dynamic ของเสียงเนี่ยที่ออกมาผมว่าโอเคมากๆเลยและชอบสุดๆเลยนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ผมชอบมากๆ
ずいぶん熱心なロケだな。どこのスタッフだ？
ロケ？これが？ねえ、ここはどこ？平和のための任務だっけ？
そうだ、崇高な使命だ。
だからどういうこと？
ในแง่ของการใช้งานด้านในกันบ้างนะครับ ต้องบอกว่าจุดหนึ่งเลยที่ผมชอบมากๆนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องของการใช้งานภายในตัวเครื่องนะครับที่สามารถ customize ได้อย่างอิสระด้วยความว่าเป็น Android อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พอเป็น Android ที่ครอบทับด้วย Honor อยู่แล้วเนี่ยเฮ้ยผมชอบมากๆอยู่แล้วเพราะว่า UI ของเขาเสถียรมากๆนะแล้วก็การใช้งานทั่วไปนะครับการตัดสลับแอปการแบ่ง 2 หน้าจอนะครับการ pop up เนี่ยผมจะชอบ pop up มากๆเลยนะเวลาผมเล่นเกมอยู่เนี่ยผมจะชอบไถแบบพวก Facebook เล่นนะครับหรือถ่าย TikTok เล่น อันนี้ก็แทบจะไม่ค่อยกระตุกเลยนะครับเพราะว่าเวลาเปิดออกมาแล้วเดี๋ยวรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยแม่มันเจ๋งมากๆนะมันใช้งานได้จริงจริงๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญครับทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วครับนี่คือ Honor Magic V3 ครับคุณเล่นเกมในหน้าจอด้านล่างนะครับและด้านบนคุณใช้งานทั่วไปดู YouTube นะครับแล้วก็เล่น RoV ไปด้วย เล่นผับจง PUBG อะไรเงี้ยทำได้หมดเลยนะคือเจ๋งมากๆตรงนี้คือแบ่งหน้าจอออกมาแล้วคุณใช้ในแง่ของการแบบใช้แอป 2 แอปพร้อมๆกันในคุณภาพที่มันยังได้ดีมากๆอยู่ปกติ ถ้าสมมติเราใช้แบบอย่างเงี้ยคือมันก็ด้วยความว่าเป็น Android นะครับมันก็อาจจะมีบางจุดที่มันจะมีความหน่วงความกระตุก สมมุติเราเล่น ROV เนี่ยมันก็จะเห็นได้ชัดว่า frame rate มันอาจจะตกนะ ถ้าสมมติแบบเราใช้กับมือถือเครื่องอื่นๆนะครับแต่ถ้ากับ Honor Magic V3 ผมแทบจะไม่เจอปัญหานี้เลยผมลองใช้แล้วว่าแบบสองหน้าจอพร้อมๆกันอ่ะสมมติเกมหนึ่งกับอีกเกมหนึ่งอย่างเงี้ยพวก frame rate ลดลงน้อยมากๆนะครับคือแทบจะกระตุกน้อยมากๆดังนั้นเนี่ยผมเลยรู้สึกว่า Honor ทำออกมาได้ดีมากนะครับในแง่ของซอฟต์แวร์เนี่ยก็ทำได้ดีแล้ว แล้วก็ด้วยฮาร์ดแวร์ด้วยครับ Snapdragon 8 Gen 3มาทุกคน ดังนั้นก็ถือว่าท็อปมากๆตัวหนึ่งเลยนะครับและอีกอย่างเนี่ยผมจะหงุดหงิดมากในรุ่นก่อนๆนะครับตัว V2 นะก็คือเวลาเราเล่นเกมไปแล้วเราต้องการอยากจะได้คุณภาพที่เต็มที่นะครับก็คือกางออกมาแล้วอยากเล่นแบบเต็มหน้าจอนะครับคือมันก็จะแบบว่าไม่ resize ให้นะครับให้มันเป็นไซส์ที่มันควรจะเป็นนะหรือบางทีมันก็จะ resize ให้แต่มันก็จะเป็นแบบภาพแบบไม่ใช่ภาพแบบนั้นอ่ะมันก็จะเป็นภาพยืดยาวนั่นนู่นนี่ซึ่งไม่ถูกต้องนะครับแต่รอบนี้นะมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะ resize ไหมหรือเราจะเล่นในเฟรมปกติของตัวเครื่องนะครับเราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับอันนี้ก็เจ๋งมากๆนะครับที่ตัวซอฟต์แวร์ตัวนี้ช่วยมาทำให้เครื่องมันดูน่าสนใจมากขึ้น ซึ่งทำได้ดีมากๆ อีกอย่างที่อยากจะเล่าและอยากจะอวยจริงๆครับปกติมือถือจอพับได้เนี่ยครับด้วยความว่ามันเป็นมือถือที่บางมากๆเนาะเพื่อให้มันมีความบาง 1 และความเบา 2 และที่สำคัญ Snapdragon ต้อง top top อยู่แล้วนะครับแบตเตอรี่ก็ต้องอึดๆด้วย คือทุกอย่างมันควรจะต้องเป็นมือถือที่ร้อนในระดับหนึ่งนะครับแต่รุ่นนี้เนี่ยไม่ร้อนครับผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าขณะที่ผมกำลังเล่นเกม ROV หลายๆ รอบนะครับหลายๆ หลาย ๆ เกมสมมติแบบ 4-5 เกมพร้อมๆ กันเนี่ยในเวลาแบบ 1 ชั่วโมงเต็มๆอะไรเงี้ยไม่ร้อนเลยอ่ะร้อนนิดเดียวเองนะครับอุณหภูมิน่าจะไม่ได้แตะ 36 37 องศาเลยด้วยซ้ำนะครับโอเค มันจะมีช่วงกล้องแหละที่มันจะร้อนหน่อยนะครับแต่มันก็เป็นเรื่องปกติครับแต่จุดหนึ่งเลยแหละที่ต้องยอมเขาด้วยความที่แบตเตอรี่ของ Honor เนี่ยจัดการได้ดีมากๆ เราไปเห็นในตอนงานเปิดตัวเองก็ตาม แล้วก็ตอนที่ไปดูที่จีนนะครับต้องบอกว่าบางจริงๆนะสำหรับตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับเป็นเทคโนโลยีที่ถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีนะแล้วก็แบตเตอรี่ไม่ได้ทำมาเพื่อมือถือจอพับได้จริงๆนะครับมันจะร้อนมากๆนะคือถ้าใช้แบบแบตเตอรี่ทั่วไปเนี่ยโอ้โหร้อนแน่นอนนะครับแต่ตัวนี้คือเทคโนโลยีพิเศษของ Honor เลยจริงๆนะครับชอบมากๆ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของกล้องที่หลายคนก็อยากจะรู้มากๆ และผมเองเนี่ยอยากจะทดสอบและผมทดสอบมาหลายแบบมากครับไปเที่ยวทะเลเองนะครับไปต่างจังหวัดนั่นนู่นนี่พยายามให้แบบพยายามเทียบให้มันได้เยอะที่สุด แล้วก็มีจับตัว iPhone 16 Pro Max ไปถ่ายเทียบกันด้วยนะครับแล้วก็รวมไปถึงแบรนด์อื่นๆด้วยรวมไปถึง Honor Magic V2 ด้วยเทียบกันนิดๆหน่อยๆว่าเฮ้ยมันพัฒนาขึ้นมาเยอะขนาดไหนนะครับ จุดหนึ่งเลยนะครับที่ Honor จะค่อนข้างชัดเจนว่ามันเด่นกว่าตัวแบรนด์อื่นๆพอสมควรคือโหมดอย่าง Harcourt Studio ครับนี่คือ Studio ระดับโลกครับทุกคนรู้กันดีอยู่แล้ว เพราะอย่างแรกเนี่ยถ้าสมมติเราถ่าย Harcourt นะครับเราถ่ายกล้องหน้าเนี่ยมันไม่ได้ Harcourt Studio อยู่แล้วนะครับแต่ถ้าคุณถ่ายกล้องหลังแล้วคุณพลิกมาด้านหน้าแบบนี้นะครับโอ้โห ทุกคนเหมือนคุณเซลฟี่ที่ได้คุณภาพที่สูงมากๆ และที่สำคัญครับ Portrait Harcourt มันดีมากๆอยู่แล้วเราคือไร้ที่ติอยู่แล้วครับ เป็นโหมดที่ถูกต้องเลยครับ Honor ทำได้ถูกที่สุดแล้วครับ กับการจับมือร่วมกันกับ Harcourt Studio นะครับทำให้ภาพถ่ายที่มันออกมาเนี่ยมันดูเหนือจินตนาการของเรามากๆนะครับคือปกติเราจะรู้จักอย่าง vivo กับ Zeiss เนาะ Xiaomi กับ Leica เนี่ยมันก็จะมีskin tone ที่ชัดเจนของเขาอยู่แล้วนะแต่ Harcourt ครับคุณมีลูกเล่นเพิ่มเติมขึ้นไปอีกและ Harcourt Studio มันคือการจัดแสงที่ไม่ต้องมีใครมาจัดให้ครับ มันได้ภาพถ่ายระดับต้นๆเลยครับ มันคือเซลฟี่ Harcourt ที่เจ๋งมากๆครับผมชอบใช้มากๆนะ ภาพที่คุณเห็นตอนนี้คือแบบภาพถ่ายเซลฟี่ Harcourt ที่แบบเซลฟี่ระดับต้นๆที่ผมชอบมากครับพอมันอยู่กับมือถือจอพับได้มันเลยเจ๋งมากๆเลยครับกับ Harcourt Studio นะนอกเหนือจากเรื่องกล้องนะครับด้วยความ Honor เนี่ยอัปเดตซอฟต์แวร์มาแล้ว แล้วก็นี่คือรุ่นใหม่ครับ Honor AI คือทุกคนรู้กันดีอยู่แล้วว่าความฉลาดของ AI เนี่ยมันชัดเจนมากๆอยู่แล้วนะว่ามันทำได้หลายอย่างมากครับแต่พอมาอยู่ในสมาร์ทโฟนนะครับก็แน่นอนมันควรจะทำได้อย่างแรกเลยคือ Eraser ครับก็คือการลบวัตถุนะครับตัวนี้ก็ทำได้ดีมากๆรุ่นหนึ่งเลยนะ แน่นอนครับมันมีมาให้มันก็สามารถใช้งานได้ดีมากๆ แต่ Honor AI ที่ผมชอบมากที่สุดคือ Honor AI ที่เอาไว้ใช้งานในตัวเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกเลยครับ Honor AI Defocus Eye Protection นะครับซึ่งปกป้องดวงตานะครับชะลอภาวะสายตาสั้นนั่นแหละ ซึ่งก็แน่นอนนะครับถ้าเรามองสมาร์ทโฟนนานๆเนี่ยโหชัดเจนอยู่แล้วครับยังไงก็สายตาสั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเลยครับเดี๋ยวนี้คนไทยก็เป็นกันบ่อยและเป็นกันเยอะมากๆนะซึ่งผมเองก็เป็นเหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องพูดถึงใครเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็จะมี AI ตัวนี้เข้ามาช่วยด้วยนะครับ Magic Portal ครับอันนี้ใช้บ่อยมากนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับไม่ว่าคุณจะอยากรู้อะไรเนี่ยก็เสมือนคนรู้ใจของเราเนี่ยแหละครับ AI ตัวนี้ก็จะเรียนรู้แล้วก็ศึกษาพฤติกรรมของเรา และก็ที่สำคัญนะครับก็จะช่วยนะครับในการใช้งานแอปพลิเคชันแต่ละแอปเนี่ยให้มันง่ายมากขึ้น แล้วก็ถ้าเป็นแอปที่คุณใช้งานบ่อยๆเนี่ยมันก็จะโชว์ขึ้นเลยว่าเออเนี่ยคุณใช้บ่อยนะอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ต้องเลื่อนหาแอปอีกต่อไปเลยด้วยซ้ำนะ Magic Portal เนี่ยอาจจะเรียนรู้การใช้งานมาสักหน่อยนะแต่ถ้าใช้งานเป็นเนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเป็นหนึ่งใน AI ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับการใช้รูปแบบ Circle หรือการใช้นิ้วแบบวงกลมหาในจุดที่เราต้องการอยากจะหาอะไรบางอย่างนะสมมติเป็นภาพภาพหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยสมมติเป็นสิ่งของสิ่งของหนึ่งแต่เป็นภาพถ่ายอย่างเงี้ยครับเราก็ Circle ได้เลยนะครับ Honor AI Face to Face Translation นะครับแน่นอนคือการแปลภาษาแบบ Real Time นะครับทั้งในรูปแบบของเอกสารการพูดคุยนะในหน้าเว็บต่างๆเนี่ยมันก็จะสามารถแปลภาษาได้แบบ Real Time อยู่ในแชทอยู่ในอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถแปลได้เลยนะครับอันนี้ก็เจ๋งมากๆ AI Organize เนี่ยอันนี้ผมก็ใช้อยู่แล้วนะเพราะว่าผมพูดไปตั้งแต่ตอนต้นว่าในส่วนของ Honor เนี่ยมันจะสามารถจัด Layout ได้ค่อนข้างหลากหลายมาก แล้วมันแบบ customize ให้ตามที่เราต้องการอยากได้จริงๆนะครับผมชอบมากแล้วผมจัดหลายๆแบบมากแนวนอนแนวตั้งได้หมดเลย อีกหนึ่ง AI ที่ผมใช้บ่อยก็คือ Honor Note เนี่ยแหละที่มันก็จะช่วยในการแบบจดบันทึกนะการประชุมแบบ Real Time นะครับแล้วก็แปลเสียงเป็นข้อความได้อย่างรวดเร็วมากๆนะครับที่สำคัญนะมันสามารถจำแนกคนพูดได้ด้วยนะโหอันนี้ก็ถือว่าเจ๋งด้วย นั่นแหละครับเลยเป็นองค์ประกอบทั้งหมดแหละที่ทำให้ผมชอบมากๆกับตัว Honor Magic V3 คือแทบจะมีข้อติน้อยมากๆนะครับทั้งนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแล้วแหละครับว่า เฮ้ยคุณดูจากรีวิวนี้แล้วก็รีวิวจากหลาย ๆ ท่านนะครับในวงการก็แน่นอนครับ มันขายได้ด้วยตัวมันเองจริง ๆ ครับ Honor Magic V3 ไม่แปลกใจเลยทำไมถึงยอดจองถล่มทลายขนาดนี้นะครับ จริง ๆ เรามีทำคลิปสั้นไปเยอะอยู่พอสมควรนะ มันก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะมันเจ๋งมาก ๆ จริง ๆ นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ ใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เลยเดี๋ยวไว้ที่ใต้คลิปนะครับกับราคาที่ตอนนี้อาจจะไม่ได้มีโปรโมชั่นนะแต่ไม่แน่ครับเดี๋ยวก็จะมีโปรโมชั่นตามๆมาแน่นอนนะครับยังไงรอติดตามกันได้เลย นี่คือทั้งหมดของ Honor Magic V3 กับการรีวิวหลังใช้งาน 1 เดือนเต็มๆ คิดยังไงกับคลิปนี้ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ครับ เจอกันคลิปวิดีโอหน้า See you again ครับ สวัสดีครับ